สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงครับมีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงบ่ายๆเป็นต้นไปครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับผมก็สำหรับตัวเลือกเมื่อวานที่ผ่านมานะในฟุตบอลไซปรัสนะครับอลิสลิมาซอลกับโอเมเนียอาราดิปูครับ จบ 2-0 นะครับไม่ถึงนะครับผมเมื่อวานมันตั้งไว้3นิดๆ3กว่าเลยนะครับแต่ว่ามาแค่2ประตูก็เมื่อวานไม่ถึงนะครับผมหลุดไปส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลาคู่ระหว่างนะครับโอลิมปิกลียงนะครับเจอกับมงเปริเย่ครับผมโดยคู่นี้ก็อยู่ที่3ชั้นครึ่งนะ3ชั้นครึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปหน้าบอลก็เป็นโอลิมปิกลียงนะครับที่เหนือกว่าชั้นครึ่งนะครับ โดยเกมในคู่นี้ครับโอลิมปิกลียงเนี่ยอยู่ที่ 6 ของตารางคะแนนเล่นในบ้านเป็น7เกมชนะ4เสมอ1แพ้2ครับยิงได้15เสีย11ส่วนมงเปริเย่อยู่ที่18นะครับ7เกมเยือนเนี่ยแพ้รวดเลยนะยิงได้3เสียไป19นะครับผม เจอกันครับก็ช่วงหลังถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงบ่อยนะครับมี1 2 1 4 5 4 1 2 5 2นะครับก็ส่วนใหญ่จะทะลุสูงหมดนะฮะมี เกมนี้ที่เจ้านะ3เม็ดนะครับ ลียงครับช่วงหลังนะครับอันนี้1 2ต่ำนะในบอลถ้วยนะครับในลีกก็จะมี 3-1นะ3-2นะ2เกมนี้สูงนะ0-3นี่เจ้านะครับแล้วก็ 4-1ครับสูงนะฮะก็ถือว่าช่วงนี้สูงทีเหมือนกันนะครับส่วนมงปริเย่ครับก็4-0นะอันนี้โดนยิงด้วยนะครับ2-2ครับ2-0 2-2 1-0นะครับก็มงปริเย่เนี่ยเสียประตูเยอะก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับทางด้านของ ลียงก็ค่อนข้างจะเหนือกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็มงปริเย่เนี่ยจริงๆในเกมลีกถือว่ายังมี การลุ้นสกอร์ได้นะครับก็คิดว่าเกมนี้มันอาจจะขยับไปแตะที่ 3-1 3-1นะครับหรือไม่ก็ 3-2 อะไรประมาณนี้ได้นะครับผมเชื่อน่าจะถึง4ได้นะครับผมก็เป็นตัวเลือกของสายสูงในวันนี้นะครับที่นำมาฝากกัน ลีกเอิงฝรั่งเศสลียงกับมงปริเย่ครับเตะตี 3ครับลองพิจารณากันดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านได้ happy มีความสุขไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ